ทำผมกับเอฟก่อน
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ Boat test Thailand นะครับ
Boat Test Thailand นะครับ วันนี้มา test เรือตัวนี้เป็นยามาฮ่า FC 24 นะครับ เป็นเรือญี่ปุ่นรุ่นใหม่ๆแล้วนะครับ เรือตกปลา มันมีทั้งห้องขังเหยื่อ ทุกอย่างนะครับ ห้องน้ำห้องนอนนะครับ ครอบครัวไปได้นะครับลำนี้แล้วก็เราสามารถติดแอร์ได้นะครับ เป็นกระจกรอบลำมีประตูปิดหลังนะครับ
โอเคเอาขึ้นมาข้างบนเลย
เดี๋ยวลองขึ้นไปชมเรือกันครับ
โอเคขึ้นมาบนเลยน้องเดินขึ้นมาเดินขึ้นมา
ไปเลยครับ
เดินขึ้นมา เดินขึ้นมาบนเรือเลยน้อง
ตามไปดูกันเลยครับ
เดินมาเลยเดินมาเลยเดินมาเลย
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยนะฮะช่างกล้องขึ้นไปเลย
ขอผ้าหน่อยผ้า เช็ดอะผ้าเช็ด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขึ้นไป
ผ้าเช็ดอะผ้าเช็ด ผ้า
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยป้ามุมนี้
เนี่ยผ้านี่เฮ้ยตรงมุมเนี่ยมีไหม โอเคเอาลงเช็ดขาหน่อยน้อง เอาขึ้นมาดูเลยครับ เรือตัวนี้พื้นข้างหน้าก็โอเคนะนั่งได้หลายคนนะ ตรงหลังคาก็โอเค
ไฟเบอร์อะไรยังดีหมดนะครับ
เชิญเชิญเชิญลำนี้เราตั้งใจทำมากนะฮะเพราะว่าเป็นเรือ โอเคเชิญ ตัวเรือ FC เองนะเป็นเรือที่ญี่ปุ่นเขาให้ความสนใจกับเรือลำนี้มากครับเพราะเรือที่มันใช้เครื่องไม่ใหญ่มากไม่เหมือน FC 26 FC 26ต้องใช้เครื่องใหญ่ FC 24 เครื่อง 140เนี่ยเมื่อกี้วิ่งไป 55 กิโลต่อชั่วโมงนะครับ เราก็มาบิวเป็นเรือรุ่นใหม่นะครับตอนนี้ญี่ปุ่นมันยังโอเคอยู่นะฮะเรือก็ไม่โมเดลก็ยังใหม่อยู่ไม่ได้เก่าฮะ โอเคเนี่ย มีห้องขังเหยื่อ ใหญ่โตมโหฬารนะครับ แล้วก็ตัวขับ หนงเข้ามาข้างในนะ
ข้างในมีห้องขับนะครับ
มีห้องขับ
มีเก้าอี้นั่งนะครับ ตรงนี้ไว้นั่งปาร์ตี้ได้อะไรได้นะครับ
ติดแอร์ได้นะฮะเรือลำนี้เข้ามาข้างในหนงเข้ามาข้างใน
ได้หรือตรงนี้จะใส่เก้าอี้สักตัวก็ได้นะครับทำที่วางเหล้าทำอะไรได้นะ
โอเคเข้ามาหนงเข้ามาในอีกเข้ามาในอีกอ่ะโอเค ข้างในนี้ก็จะเป็นห้องกว้างขวางใหญ่โตนะครับตรงนี้จะเป็นบาร์ตรงนี้เป็นเก้าอี้นั่งนะฮะ
ปลาแก้ว
เรือ FC นี่ญี่ปุ่นเขาสนใจชอบมากนะ
ออกแบบไว้ดีมากนะครับ FC เนี่ย
ตรงนี้เป็นห้องส้วมนะครับ ใหญ่โตฮะใช้ได้ฮะ
ดูงานเขานะครับ FC จะเรียบร้อยมากดูผนัง
ผนังด้านในนะฮะ FC เป็นงานที่เรียบร้อยมากนะฮะ มันไม่เหมือนกับเรือญี่ปุ่นทั่วไปฮะ
ใช่ครับเป็นงานที่เขา
เรือ อเมริกาเนี่ย
มันทำเทียบสเปคอเมริกานะครับตัวนี้ FC
เรืออเมริกาเนี่ยก็ปูพรมนะฮะแต่ญี่ปุ่นไม่มีฮะใช้ gel coat ทั้งลำเลยครับ
ใช่
แล้วไม้น้อยมากฮะ
เรืออเมริกานะครับปัญหาของเขาคือ
นี่ตัวนี้ sounder ยังมีอยู่เลยนะฮะเนี่ย
ใช่ครับปัญหาของเรืออเมริกาคือมันจะใช้เป็นพื้นแซนด์วิชนะครับ
เหรอ
ตรงกลางเป็นไม้อัด
เออ
ข้างบนเป็นไฟเบอร์นะครับเสร็จแล้วพอพื้นตรงกลางไม้อัดมีปัญหาปั๊บก็ยวบครับ
ใช่ใช่ใช่เรือลำนี้โอเคนะถ้าทำผมไม่อวยญี่ปุ่นนะครับแต่เรือมันผมว่าโอเคมากเลย
เจ๊งครับรื้อใหม่ แล้วก็ อีกอย่างนะครับที่อเมริกาที่เป็นข้อดีของเขานะครับคือเขาจะมีรู
อืม อืม
ที่น้ำสามารถออกได้นะครับฝนตกปั๊บน้ำจะไม่ลงท้องนะครับเรือ
อ๋อคุณได้หมายถึงว่าเรือพวกนี้ถ้าฝนตกเท่าไหร่นะฮะน้ำก็จะทิ้งโบข้างนอกหมดเลยโดยที่ว่าหรือคลื่นสาดเข้ามานะคลื่นสาดหัวเรือไม่ได้อยู่แล้วถ้าสาดมาตรงเนี้ยน้ำมันก็จะโบออกข้างนะนี่คือสเปคของอเมริกาเอ้ยสเปคของญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนะครับ
รุ่นใหม่ๆนะฮะเครื่องยนต์ก็ตัวนี้เป็น2จังหวะนะครับ140แรงม้าซึ่งผมว่าโอเคมากนะครับวิ่งได้50กว่าเนี่ยแล้วก็เครื่องมันอะไรถูกมากครับเรา service หมดแล้วฮะตัวนี้แล้วก็มีห้องตัวนี้ก็เป็นห้อง เก็บน้ำมันสำรองฮะเป็นห้องเก็บของสำรองทั่วไป ใช้ได้เยอะแยะไปหมดฮะโอเค
เรือที่โอเคไม่อึดอัดเลยนะครับที่เราลงกัน4คนนะครับก็สบายๆมีที่หมดเลยนะครับ
เดี๋ยว ใช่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 คุณเอฟเดี๋ยวลอง test ดูไหม
เดี๋ยวลองวิ่งดูนะครับได้วิ่งได้อยู่ประมาณ55กิโลนะครับสำหรับน้ำจืด
เอาคุณเอฟมา 55 กิโลต่อชั่วโมงเอาคุณเอฟลอง test ดู
ใช่ครับเดี๋ยวลองดูครับ
โอเค ดูถ่ายที่ถ่ายรอบ ดีมากนะครับ ในห้องนี้กว้างขวางใหญ่โตเลยนะครับ นั่งได้หลายคนครอบครัวหนึ่งสบายๆเลยนะฮะ
ได้ครับสบายนะครับ
FC 24นะฮะ
แล้วก็ไม่ต้องกลัวคลื่นนะครับเรือพวกนี้มันไม่มีทางที่คลื่นจะเข้าในเรือได้เลยนะครับ
โอเค ใช่ใช่ใช่โอเคคุณเอฟโอเคช้าๆหน่อย
โอเคเดี๋ยวเบาก่อนนะครับ คุยกันรู้เรื่อง
เอาล่ะ โอเคนะฮะวันนี้เราก็มา test เรือให้ความรู้เป็น concept ใหม่นะครับเมื่อก่อนเราก็ไม่ค่อยให้ความรู้มากในเรื่องเรือเพราะว่าเราทำแล้วก็หลักฐาน
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราอวยเรือตัวเองนะครับแต่ความจริงเรือเราคือที่เราลองเรือเยอะเนี่ยคือเราเป็นสั่งเรานำเข้ามา
ใช่ฮะ
เราใช้จริงทดลองจริงนะครับส่วนใหญ่ที่เราถ่ายเนี่ยจะเป็นเรือเราหมดนะครับ
ใช่ใช่
เราจะทดลองใช้
คือเราให้รู้จริงว่าเรือตัวนี้เป็นยังไงแล้วก็ไม่ใช่ทำทิ้งทำขว้างนะครับก็ดูแลเรือไป
อ่า ใช่
เวลาเราทำเรือนะครับ เราทำทุกอย่างนะฮะ
ใช่ครับต้องเก็บหมดทุกอย่างนะครับเรือนี่มันจุกจุกจิ๊กจิ๊กจริงๆนะสุดยอด
ใส่ใจทุกรายละเอียด
บางทีปัญหาแบบเส้นผมบางภูเขานะครับเรือนี่แก้กัน2-3 เดือนครับบางลำสุด
ก็ฝากไว้นะครับแบบเผื่อคนสนใจ FC 24 เรา
ๆ
test แล้วผ่านนะฮะดีมาก
ครับผ่านเลยนะครับเรือที่เหมาะนะครับเนี่ยครับมันปิดปั๊บเราติดแอร์ได้เลยนะครับตรงนี้
ประตูเปิดปิดได้เลย โอเค วันนี้ไม่พูดเรื่องอื่นมากนะครับพูดถึงเรื่องเรืออย่างเดียวนะฮะโอเควันนี้มีอะไรอีกไหมครับ
ได้ ก็ไม่มีอะไรนะครับ
โอเควันนี้งั้นเบส Boat Test Thailand เราขอตัวก่อนนะครับครับผมคลิปหน้าเจอกันนะครับสวัสดีครับ
ได้ครับสวัสดีครับ